ระตะนัตตยานุภาเวนะ สัพพเทวานัง เตชะสา อุปปันโนโควิโท โรโค สยามรัฐเถ วินัสสตุ ราช ปุญญานุภาเวนะ ทะสะปาระ มิตาหิจะ อโรคิยะ สุ ขัจ เจวะ สทาโสถี ภวันตุเต คาถา พระราชทาน ฝีพระหัตถ์ เป็นการ์ตูนก็พระราชทาน มาจาก เยล สีดอกอัญชัน เป็นเจลล้างมือสูตรถนอมผิว อันนี้ผสมด้วยวิตามิน บี ห้า และกลีเซอรีน ด้วยด้วยความรักและความห่วงใย บอกวันผลิตและวันหมดอายุ เป็น พระราชทาน ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สิบ